ขยับให้มันชิดๆเลยนะคะ เอ่อนะ ประมาณนี้นะคะ เวลาเย็บซิปเนาะ เราใช้ตีนผีติดซิปมันก็จะง่ายนะคะ เย็บมาให้สุดเลยนะคะ ตัวนี้คือซิปเก่าของเขานะคะ ลอกออกมาเนาะ อ่า เดี๋ยวทักทายนะคะ ทักทายคุยกันเด้อนะ เนี่ยเราจะเย็บขึ้นมาสุดเลยนี้เลย อ่า ย้ำด้วยนะคะ นี่ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเนาะ สองข้างนะ ทำเหมือนกันนะคะ ข้างนี้เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ อ่า ใส่เข้าไปด้านนี้ด้วยนะคะ อีกร่องหนึ่งนะคะเนาะ อ่า พี่อาจขอกดตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่า นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ ทุกคน มาเย็บอีกข้างหนึ่ง เราจะเอาด้าน ด้านทางก้นขึ้นมานี่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาทางหัวตรงนี้ลงมาก็ได้นะคะเนาะ ถ้าจะเอาหัวทางนี้ลงนะคะ อ่า ด้านนี้เราก็ใช้อีกร่องหนึ่งนะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ ตีนผีเขาจะมีสองร่องอยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้เหมือนเดิมเนาะ อ่า เย็บเหมือนเดิมนะคะ อ้าว แป๊บหนึ่งนะคะ ย้ำนิดนึงนะ ตรงหัวตรงนี้นะคะ เผื่อกันหลุดนะ อ่า ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ คุณพึ่งก็สวัสดีเจ๊พรนะคะ คุณพึ่งก็ให้สติกเกอร์มานะคะเนาะ ไอชาวีบอกมองอยู่มองอยู่ อ่า ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนาะก็จะไม่รู้นะคะ อ่า เราก็จะเย็บแบบนี้เนาะ ตามร่องของเขาเลยนะคะ ติดไหมเอ่ย ติดแล้วนะคะ วิธีเย็บเนาะ เวลา อ่า ถ้าเป็นอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องเนาก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นผ้าแบบผ้า อ่า ผ้าจีนนะคะเนาะ ผ้าเหมือนผ้าไหมจีนนะนะ เขาเรียกว่าผ้ากี่เพ้านะคะ อ่า เขาจะเลื่อนนะคะ เขาจะเลื่อนได้เนาะ เขาจะโยไปโยมานะคะ เราก็เย็บให้มาชนตรงก้นนี่เลยนะ ย้ำนิดนึง เดี๋ยวพี่อาจจะมาลูด ลูดซิปขึ้นให้ดูนะคะเนาะ มันจะง่ายมาก อ่า นี่นะคะ เรา เราเย็บเสร็จแล้วเนาะ หัว หัวซิปมันจะอยู่ตรงก้นนี้นะคะ เนี่ย หัวซิปเขาจะอยู่ก้นนี้เนาะ เราเอาได้เนาออกก่อนนะคะ อ่า เห็นไหมเอ่ย จากนั้นนะ นี่ตรงนี้เลย ดึงออกมาเลยนะคะ ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมคะ อ่า ออกมาแล้วนะ นี่ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้เนาออกนะคะ ทุกคน ได้เนาที่เราเนาไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมือฉมังมือแม่นมากก็ไม่ต้องเนาได้นะคะ อ่า ถ้าเป็นผ้าอย่างอื่นไม่เนานะคะ เนี่ยพี่อาจก็เย็บไปเลยเนาะ แต่ตัวเนี้ย ผ้ามันโยนะ ผ้ามันโย ถ้าเกิดเราไม่เนาเดี๋ยวเราอาจจะได้เลาะนะคะ ได้เลาะเยอะเนาะ ก็เลยเนาไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ได้เนาออกเนาะ เราก็รูดซิปได้เลย ค่อยๆลูดนะคะค่อยๆลูดเนาะเขาก็จะเรียบไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บหัวตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะเรียบเลย ชิดมากนะคะเนี่ยตัวนี้เนาะชิดมากแม่แก้วนะคะแม่แก้วไปแล้วยังเนาะนะแม่แก้วไม่รู้ว่าเข้ายังไงเนาะชิดมากนะคะแต่ตัวเนี้ยหัวของเขาอ่ะมันหลุดนะคะ เออพี่ก็จะต้องมาดักตรงนี้ไว้ก่อนนะ สอยดักเอานะคะเอามือสอยเอาเนาะ เพราะว่าอ่ามันเป็นชุดเก่านะคะเนาะชุดที่เขาซื้อมาแล้วก็ไม่ใช่ชุดเก่าชุดที่เขาสั่งซื้อมาแล้วเขาเขาใช้ซิปแบบซิปยาวนะคะแล้วก็เขาก็เลยตัดซิปให้มันสั้นนะเนาะ เราก็มาดัก สอยดักไว้นะคะ สอยดักไว้นิดนึง อ่าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะเนาะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ อ่าคุณแมมสวัสดีค่ะ เย็บชุดนี้อีกแล้วนะคะมีอีกหลายชุดนะคะกี่เพ้าเนาะมาเรื่อยๆนะคะ คุณเพื่อนก็ อ่าคุณแมมบอก love สิบนะคะขอบคุณมากๆนะคะแม่ใบก็แม่ขอตัวนะคะขอบพระคุณแม่ใบมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่ใบก็ไปขึ้นไลฟ์แล้วนะคะเนาะก็ฝากเพื่อนๆไปให้กำลังใจแม่ใบด้วยนะคะ อ่านะเราก็จะดักไว้อย่างนี้เลย สวัสดีนะคะขอบคุณคุณแหม่มนะคะคุณแหม่มก็น่าจะเหนื่อยเนาะทำงานเออทำขึ้นไลฟ์เมื่อกี้นะคะนะอ่าพี่นาก็จะสอยดักไว้ก่อนนะคะตรงนี้เนาะ อ่าเราสอยดักไว้ไม่ให้ซิปเขาเลยนะคะไม่งั้นเวลาเราลูดนะซิปจะ อ่าจะลูดเลยนะคะหายไปเลยนะ จะได้เลาะซิปใหม่นะคะตรงนี้เนาะ เราก็สอยใช้มือสอยเอานะคะ สอยดักไว้ไม่ให้ซิปเขาหลุดออกไปเนาะ จริงๆแล้วเขามีหัวกั้นนะคะตรงนี้เนาะ เขาจะมีหัว